สวัสดีครับ เราวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการต่อเหล็กให้ตรงนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กกล่องขนาด6หุนนะครับ เราจะทำการต่อ โดยที่ว่าเราจะต้องมีเหล็ก วางพื้น หรือเรามีพื้นที่มันเสมอกันนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องมีเหล็กวางพื้น แล้วก็มีเหล็กประกบด้านข้างนะครับ เป็นเหล็กไซส์เดียวกันนะครับ ขนาด6หุน เห็นไหมครับ จะเป็นเหล็กไซส์เดียวกัน ก็คือเอามาวางเป็นแนวตรงแล้วเอาเหล็กที่เราจะต่อนะครับ ทั้งสองข้าง วางชิดวางประกบ ถ้ามี แคมยึด ก็จะดีนะครับ เสร็จแล้วพอเราเล็งได้ที่ ตรงที่จะต่อกันสนิท เป็นรอยแนวสนิทกันแล้วนะครับ ก็ทำการ ไล่นะครับ แต้มนะครับ แต้มไว้2จุด ด้านละ2จุดก่อนนะครับ เราจะทำอย่างนี้ให้รอบๆทั้ง4ด้านนะครับไล่แต้มให้มันอยู่ก่อน โดยที่เรามีเหล็กประกบด้านข้าง คือบังคับให้มันเป็นแนวตรงนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันตรงนะครับ เราแต้มไว้1ข้างแล้ว เสร็จแล้ว พลิกไปอีก1ด้านนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก ความยาวไม่พอนะครับ เราถึงต้องต่อเพิ่มนะครับ มาต่อทีหลังนะครับ เสร็จแล้วกดลงให้ชิด พื้นด้านล่างเป็นแนวตรงนะครับสำหรับตัวที่รองพื้น จะเป็นเหล็กขนาดไหนก็ได้ขอให้ใหญ่กว่าตัวล่างไอตัวบนนะครับขอโทษทีทีนี้เสร็จแล้วก็พอพลิกขึ้นมาแล้วก็ ถ้าไม่มีเครื่องมือแล้วก็ใช้เท้าเหยียบนะครับ แล้วก็ ทำให้มันตรงนะครับ ให้มันแนบชิดกับเหล็กที่ประกบด้านข้างเลย แล้วก็ไล่แต้มอีกด้านข้าง ให้มัน เป็นเส้นตรงให้เป็นแนวตรงนะครับ เหยียบชิดไว้ เราต้องทำอย่างนี้นะครับ แต้มไปก่อน ให้มันครบทั้ง4ด้านเลย ครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ทั้ง4มุม โดยการเชื่อมแต่ละครั้งต้องมีเหล็ก ประกบเลยนะครับ เพื่อให้บังคับให้เหล็กไม่โกง ไม่งอนะครับ เป็นแนวเส้นตรงใช้ค้อนช่วยนะครับ ในการกดเหล็ก ลงไปข้างล่างนะครับ น้ำหนักเท้าเราอาจจะไม่พอหรือมีความร้อนนะครับ เราก็ใช้ ค้อนนะครับ บังคับลงไป เมื่อได้อีกเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ได้3ด้านแล้วก็ใช้เหล็กประกบนะครับ ทุกครั้งในการเชื่อมเพื่อเป็นการบังคับเหล็กนะครับให้แนบชิดกันเลยแล้วกดลง อันนี้เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็ลองเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับเสร็จแล้วพอเราแนบชิด แล้วก็ ไล่เชื่อมแต้มไว้2จุด ถ้าเกิดครบ4ด้านนะครับเดี๋ยวเราก็เล็งดูนะครับ ถ้าคิดว่าอยู่เราก็ยกขึ้นดูก่อนอีกสักรอบนะครับ เพื่อความมั่นใจว่ามันตรงไหม เสร็จแล้วเรา ยกขึ้นดู นี่ใช้วิธีการเล็งดูครับเล็งด้วยตาเปล่าก็คร่าวๆนะครับก็ถ้าใกล้เคียงเป็นแนวเส้นตรงเห็นไหมครับผมเล็งดู ถ้าใกล้เคียงนะครับอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มาไล่เชื่อมแข็งเลยนะครับ อย่างนี้นะครับก็ ง่ายๆไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับในการเชื่อมให้มันตรง เมื่อเราแต้มไว้ทั้ง4ด้านแล้วเมื่อกี้ เสร็จแล้วเรา ก็มาไล่เชื่อมให้เต็มหน้า ทั้งหมด นะครับเรายังกดแนบอยู่นะครับใช้ค้อนช่วยประคอง ใช้ค้อนช่วยประคองไว้นะครับกดให้แนบ พื้นด้านล่างนะครับเพื่อจะอยู่เวลาเราเชื่อมมันจะไม่ดึง ไม่โก่งมากนะครับให้มันอยู่ในแนวตรงนะครับตรงระดับ พอด้านนี้เต็มแล้วก็ไล่ไปอีกนะครับจนครบทั้ง4ด้าน นะครับเหมือนตอนที่เราไล่แต้มไว้นะครับ นี่ก็กดเลยกดให้แนบชิด นะครับ กดเข้าไปเชื่อมไว้ให้เต็มหน้า ครับต้องทำอย่างนี้ให้ครบทุกด้านนะครับอันนี้มุมที่2แล้วนะครับเสร็จแล้วเป็นมุมที่3ด้านที่3เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเทคนิคแบบนี้ ต่อเหล็กให้ตรง โดยบังคับพื้นกับด้านข้างให้ตรงนะครับประกบแนบชิดครับโดยใช้เหล็ก ของเก่าของเดิมที่มีอยู่นะครับมาบังคับไว้ เสร็จแล้วก็ทำให้ครบ นะครับ ใช้ค้อนบังคับนะครับกดแนบลงไปอีกถ้า เท้าเรา บังคับไม่พอใช้ ค้อนกดช่วยนะครับ รอเย็นนิดนึงแล้วก็ดึงออกรอไฟมันนิ่ง เสร็จแล้วเคาะดูนะครับ เอา ขี้เหล็กออกนะครับที่รอยเชื่อมเราต้องเคาะดูว่ามันยังอยู่ไหมรอยแผลเชื่อมนะครับสนิทกันไหมเหล็กที่ประสานกันถ้าไม่สนิทเราก็เพิ่มเติม เชื่อมเข้าไปใหม่ซ้ำได้นะครับ เสร็จแล้ว พวกรอยพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเจียแต่งอีกทีนึงก็มันก็จะเรียบสวยงามแล้วก็ ทาด้วยสี นะครับอันนี้ยังมีรอยอยู่ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่อาจจะมีรอยยังไม่เต็มหน้า เราสามารถ ซ่อม ซ้ำได้นะครับ เราต้องเคาะดูทุกครั้งนะครับเอา รอยเชื่อมนะครับที่เราเชื่อมเพื่อความชัวร์มั่นใจนะครับ เคาะดูว่ามันติดกันอยู่ไหมบางทีเป็น คราบเหล็กออกเป็นค่ายนี่อยู่นะครับมัน ไม่ติดนะครับเราก็ต้อง ทำจนมันอยู่แล้วครับมั่นใจว่าเต็มหน้าแล้วก็เล็งดูอีกรอบนึง ใช้การเล็งดูถ้ามันได้หรือประมาณอย่างนี้ เนี่ยครับเราใช้เหล็ก อันนี้ผมใช้เป็นเหล็กขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ เป็นตัววางพื้นแล้วก็เหล็กกล่อง ขนาดเท่ากันนะครับ6 หุน เป็นตัววางประกบนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่ครับง่ายๆเลยครับเทคนิคดีๆครับเทคนิคง่ายๆลองเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ตรงเชื่อมก็จะมีรอย นูนด้วยนะครับ แต่เราเจียออกนะครับ ใช้วิธีเจียแต่งให้มันเรียบเป็นพื้นเดียวกัน